สวัสดีค่ะ พบกับ njoy News Update ข่าวบันเทิงทุกต้นชั่วโมงนะคะ กับดิฉันปิยาลมมาตยาบุญค่ะ ถือว่าเป็นหนุ่มที่ฮอตมากๆเลยนะคะในช่วงนี้ค่ะสำหรับหนุ่มโป๊ปธนวัฒน์นั่นเองนะคะ นอกจากละครเรื่องตะวันเดือดที่ลาจอกันไปแล้วเนี่ย ตอนนี้มีผลงานอะไรมาให้เราได้ติดตามกันบ้างเราไปฟังกันเลยค่ะ
มี เกมร้ายเกมรักครับ
ค่ะ
แล้วก็มีวิ้งเจ้าเสน่ห์ก็ก็ก็กำลังก็ฉายทุกวันอาทิตย์ แล้วก็มีหนังเรื่องรักละไมก็เตรียมจะฉาย
อืม
ปลายปีนะฮะ
ค่ะ
ครับผมแล้วก็ยังถ่ายบ่วง
ค่ะ
อีกเรื่องหนึ่ง
แล้วอย่างเรื่องบ่วงเนี่ยรับบทเป็นอะไรคะ
รับบทเป็นอนุกูลครับแล้วก็ part อดีตจะเป็นชื่อในกล้า
ค่ะ
ก็เป็นสองคนสองบุคลิกเป็นทั้งหนุ่มเพลย์บอยเจ้าชู้แล้วก็อดีตจะเป็นคนที่แสนดีอะไรอย่างเงี้ยก็เล่นสองบทบาท
อืม ค่ะสุดท้าย
งานเข้างานเยอะจริงๆเลยนะคะ หนุ่มโป๊ปยังไงไม่พลาดแน่นอนค่ะ กลับมาพบกับ njoy News Update ข่าวบันเทิงได้ใหม่ในต้นชั่วโมงหน้า ดิฉันปิยาลมมาตยาบุญรายงานค่ะ